ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปนะครับวันที่แปด ธันวาคม สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่เก้าธันวาคมหกเจ็ดนะครับกำลังจะแพ็คเบสเก็กโก้ที่ผมลงขายเมื่อวานนะครับ เวลาผมเตรียมอุปกรณ์แพ็คเห็นไหมครับการกระแทกอันเบิ่มเทิมครับไม่ต้องกังวลเลย ม้วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยตอนแรกใหญ่กว่านี้นะครับผมใช้คนอื่นเขาใช้ได้หลายเดือนนะผมใช้ไม่ถึงเดือนก็หมดครับผมแพ็คหนา นะครับสภาพกีตาร์ทุกอย่างเหมือนในคลิปทุกอย่างนะครับดูแลดีแล้วก็ตั้ง setup สายให้แล้วนะครับ สายไม่สายไม่สูงนะครับกำลังดีด้วยครับ นะครับ ทุกอย่างตามในคลิปวิดีโอทุกอย่างนะครับ วิธีการส่งเนี่ยผมให้ลูกค้าเลือกได้เลยสองแบบก็คือถอดคอแยกส่งซึ่ง <coughs> ขอโทษครับ ถอดคอจะปลอดภัยที่สุด นะครับ setup มันก็อยู่เหมือนเดิมแค่ใส่คอนะครับปรับแต่งเองนิดหน่อย หรือจะให้ส่งทั้งตัวก็คือ โอกาสเสี่ยงก็จะมากหน่อยอ่านี่คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบส่งทั้งตัว ในกรณีที่ส่งทั้งตัวเนี่ย โอกาสหักต้องยอมรับได้นะครับว่ามันจะต้องอาจจะมี การแตกหักได้ สูงกว่าถอดคอแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะแพ็คให้เต็มที่ไปครับ เดี๋ยวมาตามดูการแพ็คอีกครั้งนึงครับ วันนี้จะรีบทำคลิปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปส่งบริษัทนิ่มจะมารับของบ่ายสองเดี๋ยวจะไม่ทันครับ ดูแลด้วยใจครับ ครับขั้นแรกก็จะเบาๆไปก่อนที่ body นะครับโชคดีที่เบสตัวนี้คอเป็นคอแบบตรงไม่ใช่หักลงข้างล่างก็จะหักยากหน่อย นะครับแพ็คหนาๆตรงนี้ไปก่อนครับรอบแรกครับ ชิวๆไปก่อน เดี๋ยวเราเพิ่มให้มันหนากว่านี้แต่หลายคนแค่นี้เขาส่งแล้วนะครับอันตรายมาก ผมไม่ชอบแบบส่งแล้วไปเขียนว่าห้ามโยนห้ามมาแทกไม่ต้องกลัวหรอกครับเขียนยังไงก็โยน มันโยนอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว คนพวกนี้เขาโยนแหลกอยู่แล้วครับ เอาละเดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวจะหุ้มเข้าไปอีกริมใหญ่ๆเลยครับแพ็คหนาๆอย่างนี้เลยครับ ไปอีกแผ่นใหญ่ๆครับที่ body นะครับ ซัดเข้าไปหุ้มไปอีกชั้นนึงครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ body หนาแล้วครับเดี๋ยวผมจะคุมด้านข้างอีก นี่ครับตัว T ที่ผมจะเขียนไว้เลยว่าให้รู้ว่า top เป็นด้านบนนะครับ เฉพาะตัว body นะครับ ตรงตูดเนี่ยพอใจแล้วตรงตูดในการกระแทกพอใจแล้วก็เอามากระแทก ก็เอาสกอตเทปพันทับอีกทีมันจะเหนียวขึ้นนะครับเดี๋ยวมาเก็บตามขอบขอบด้านข้าง แต่เดี๋ยวค่อยไปคอทีหลังครับอยู่นี้อีกเพียบไม่ต้องกลัวครับ ต้องลองจับดูด้านข้างเพิ่มอีกหน่อยครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างของ body นะครับ ด้านแขนนะครับ มันยังบางนะฮะ มันยังบางจริงๆสำหรับคนอื่นนี่คือหนาแล้วนะ สำหรับผมคือบางต้องซัดเข้าไปอีกขนาดนี้ครับโปะด้านข้างนะครับ ด้านข้างลำตัว นะครับโปะเข้าไปครับ เดี๋ยวมาดูต่อครับโปะทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับโดนโปะเพิ่มแล้วเป็นอย่างนี้ครับ กระแทกเข้าไม่ถึงตัวเขาหรอกครับ หนามากครับ หนาออกมาอย่างนี้เลย ด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ หนามาก เข้าไม่ถึงตัวเขาแล้วครับ เดี๋ยวมาแพ็คที่คอ นะครับ ด้านล่างนี่ก็หนาแล้ว เนี่ยหนาเลย วางไว้ที่พื้นเนี่ยแบบ ไม่น่าจะมี ถ้าเรากระเดาะเบาๆเนี่ยไม่มีเสียงแล้วแต่ว่าต้องแพ็คคอก่อน ต้องแพ็คคอให้สูงขึ้นมา ให้มันมาหนาเท่ากัน ไม่งั้นคอมันจะตกแล้วไปฟาดพื้นนะครับ ลุยต่อครับ ทีนี้คอ อันใหญ่นี่เลย ไป นี่ครับ body เวลาเราแพ็คหนาแล้วเห็นไหมครับ ที่ มีหลายท่านที่ไม่ยอมแพ็คหนาแบบนี้เพราะอะไรไหมครับเพราะกลัวเปลืองการกระแทก พอแพ็ค body หนามากเวอร์แบบนี้ ทีนี้คอก็ต้องแพ็คหนาขึ้นมาให้เท่ากัน ไม่งั้นโยนลงไปมันก็ คอมันก็หักสิครับ ใช่ไหมครับเพราะคอมันจะตกลงพื้น แพ็คยังไงให้คอมันหนาเท่า body อย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆมัน balance กัน body กับคอแพ็ค body จนใหญ่จนเป็นยักษ์แล้วอะ คอก็เลยเหลือแค่เล็กนิดเดียวเห็นไหมครับ ต้องพันจนกว่ามันจะหนาเท่านี้ครับต้องใช้การกระแทกเยอะมากครับ เขาเลยไม่ค่อยแพ็คหนากันนะครับ แต่ผมทำให้ด้วยใจครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แพ็คจนคอหนาเลยครับ เดี๋ยวไปต่ออีกนะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นตรงหัวแล้วเอาเหลืองหนาๆสวมครอบอีกทีหนึ่ง พอแพ็คยาวมากกล่องก็จะใส่ไม่ได้อีกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต่อกล่องให้ได้ นี่ครับเห็นไหมครับ คอเอามาจนหนาหนาขึ้นมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวอาจจะเอาขวดน้ำรองใต้คออีกด้วยนะครับ ไปต่อครับ แค่นี้ยังไม่พอ ยังมีอีกเพียบครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังของกีตาร์นะครับ ด้านหลังคอ ตรงนี้จะมีแอ่งอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้หนาๆอย่างนี้ ต้องให้มันเป็นระนาบเดียวกันนะครับ เราก็ลองไป เราก็ลองหนาอย่างนี้ไป อ่าแค่นี้มันก็ไม่เป็นไม่เป็นแอ่งแล้วครับ เนี่ยมันต้องเช็คแบบนี้ครับ เวลานอนลงไปมันจะได้อ่า ไปครับแพ็คไปเลย ต่อไปก็เหลือแค่ส่วนหัวนะครับ ของตัวหนามากแล้ว ไปส่วนหัวครับ ไปต่อเลยครับ ครับมาดูส่วนหัวกันครับ ส่วนหัวนี่ต้องห้ามงกกระแทกเลยนะครับ ลิ้นพันไปหมดแล้ว มันมีลูกบิดด้วย แล้วหัวเป็นแหลมเล็กด้วยนะครับ ต้องกันได้เยอะเดี๋ยวผมจะเอา มาครอบอีกชั้นนึงอีก ตอนนี้ดูนะครับ หนาขนาดนี้ครับ ถ้าเขาโยนลงพื้นเนี่ย ไม่มีเสียงไม้แล้ว เนี่ยครับ ไม่มีเสียงไม้กระทบพื้นเดี๋ยวผมจะหยุดพูดนะฟังนะครับ ไม่มีเสียงต๊อกไม้กระทบพื้นหรืออะไรเลยครับ มีแต่เสียงการกระแทก เอาละเดี๋ยวลองคอด้วยขวดน้ำ ไม่แน่ก็จะใช้การกระแทกพันให้มันเต็มไปเลยไม่ให้มีช่องว่างไปเลย ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ครับสรีระของกีตาร์เบสตัวนี้ส่วนหัวมันจะเป็นหัวแหลมๆเล็กใช่ไหมครับมันจะอ่อนแอหน่อยเราก็ทำให้มันแข็งแรงมากๆได้ครับ ผมแพ็คตรงนี้หนามากแล้วเดี๋ยวได้ใช้กระดาษเนี่ย หนาๆสวมแล้วด้านในตรงนี้จะหนามาก นี่ครับตรงนี้จะหนามาก กระแทกเข้ามาเนี่ยไม่ถึงนะครับเนี่ยแข็งปึ๊กเลยเราพันไว้ตรงนี้ตรงหนามาก นะครับเข้ามาเนี่ยไม่มีทางถึงหัวครับสวมเข้าไปเลย สวมเข้าไปนะครับไปต่อครับ นี่ครับเพิ่มขนาดที่หัวครับหนาปึ๊กทีนี้กล่องจะยาวมากแล้วตรงนี้ยังบางผมขอแพ็คตรงนี้ขึ้นมาอีกครับ ตรงคอตรงนี้เอาให้เต็มเลย ไปต่อครับ เอาให้ตายครับ อย่าไปหวังพึ่งให้เขาไม่โยนครับเราต้องพึ่งที่เราแพ็คให้ดีครับ เอาละครับคงไม่น่าจะต้องใช้ขวดตอนแรกจะเอาขวดโปรตีนเวย์แพ็คไม่ต้องแล้วละครับ ผมแพ็คจนคอมันหนาเท่ากันหมดเลยไหมครับ การกระแทกต้องใช้เยอะมากนะครับ จากม้วนใหญ่ๆเหลือแค่นี้เอง ตอนแรกม้วนมันใหญ่มากนะครับ หมูกรอบเสียงดังลูก หัวใหญ่มากนะครับจากหัวเล็กๆก็แพ็คจนหนาแล้วก็การกระแทก นะครับแพ็คคอจนหนาจากคอเล็กๆแค่นี้ครับหนาขนาดนี้ นะครับระนาบโดยตรง แพ็คลงกล่องส่งเดี๋ยวนี้ครับ ไปกันต่อครับ ยังไม่เสร็จไม่สิ้นทันทีครับนี่ด้านหลังครับด้านหลังของ body ใช้โฟมอีกแผ่นหนึ่งรอง ช่วยรองรับ body นะครับไปต่อครับผม ครับผมสรุปด้านหลังผมใช้อันนี้รองอีกชั้นอีกครับ เป็น โฟมนะครับจะช่วยการกระแทกทั้งหมดเวลาระวางด้านหลังลงพื้นในกล่องนะครับ นี่ครับ ผมจะลองวางให้ดูนะครับพอเราเอาอันนี้รองไปอีกชั้นหนึ่งครับ ข้างหน้าเราหนาแล้วข้างล่างยังมีโฟมกันอีก ทีนี้มันก็จะ เห็นไหมครับ โยนไปมันก็ติดโฟมเราหมด โฟมใต้คอเห็นไหมครับ โฟมใต้คอโยนไปมันก็ติดคอติดโฟมเรา แผ่นนี้จะลอง support เฉยๆนี่ครับ โอเค ลงกล่องกันเถอะครับ ไป ยังครับยังไม่พอนะครับน้องเอ ด้านหน้าเอาอีกแล้วครับทนไม่ไหว การกระแทกใช้โฟมนะครับวางแนวยาวตามแนวคอ นี่ครับกันอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าไม่ถึงเราแล้ว ข้างล่างก็มีข้างหน้าก็ข้างบนก็มี ตรง body ครับใช้อันนี้กันอีกรอบหนึ่งมันจะมีชุดปิกอัพหย่องตรงนี้ครับแล้วก็ volume เข้าไม่ถึงเราแล้วครับ เรียบร้อย ด้วยใจครับ ครับผมลงกล่องเรียบร้อยครับผมใช้ลังที่เป็นลังแอร์นะครับมันจะแข็งแรงกว่าลังกีตาร์หลายเท่านะครับ กระดาษของลังแอร์เนี่ยมันจะหาซื้อยากนะครับต้องไปซื้อร้านแอร์นะ ราคาแพงครับ ลังมันจะเป็นลังแข็งมากนะครับเป็นลังของแอร์นะครับเนี่ยครับเห็นไหม มันจะเป็นลังของแอร์ กระดาษมันจะมีความแข็งมากกระแทกเข้าไปนี่ไม่ไม่มีบุบครับ เนี่ย นะครับ ถ้าลังกีตาร์มันก็จะกระดาษบางกว่าเยอะอันนี้มันจะหนามากครับ เนี่ยครับดูแลด้วยใจครับแล้วแพ็คเอียงๆหน่อยจะได้วางทับไม่ได้ ดูแลด้วยใจครับ